สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 11 เมษายน 2568 นะคะ FC แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดี FC ทางช่องตอนเช้าๆ นะคะ แล้วก็มาอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆ กันเด้อค่ะเนาะ ทั้ง FC ทางช่องและแม่เพ็ญนะคะ เมื่อเช้าก็ได้ตื่นใส่บาตร แล้วก็ไปเตรียมงานนะคะ จะไปเตรียมงานตั้งกองเนาะ หรือว่ามื้อนี้เป็นมื้อโฮมนะคะ FC ของกองผ้าป่านะคะ ของวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามนั่นเองเนาะ ของบ้านบากค่ะเนาะ แม่เพิ่นไปตั้งกองอยู่ที่โรงเรียนนะคะเนาะ โรงเรียนบ้านบากเนาะ แม่เพ็ญก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ FC ทางช่องทุกทุกท่านทุกๆ คนที่ได้ร่วมทำบุญกับช่องแม่น้องคำแพง แล้วก็ช่องของพี่พหัสนะคะ รวมเงินทั้งหมดเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้พี่พหัสรวมเงินทั้งหมดได้ 16,000 กว่าๆ เนาะ แล้วยังวันนี้ยังไม่ได้รวมเพิ่มนะคะ เพราะว่ามี FC ทางช่องทยอยทำบุญนำกันมาอีกนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะได้รวมเพิ่มให้ FC ทางช่องนะคะ หลังจากที่ตอนบ่าย 3 จะได้แห่นะคะ มื้ออื่นจะได้ทอดถวายนะคะ FC แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน ได้รับแต่สิ่งดีๆ นะคะเนาะ บุญกุศลครั้งนี้นะคะ FC <coughs> ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญจะมานำเสนอแนวทางลาวคักๆ แล้วก็ลาวคักๆ ของสี่เซียน แล้วก็ของแอดอ้อยพารวย แล้วก็เปิดตัวเซียนใหม่นะคะ ก็คือคนพารวยนะคะ FC ได้มาลาวพัฒนา เพิ่นส่งมาให้แม่เพ็ญสองสามงวดแล้ว แม่เพ็ญบ่ได้ลงให้เพิ่นนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะลงให้มื้อนี้เลยเป็นมื้อแรกนะคะ FC เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เคยให้แม่เพ็ญลงแล้วค่ะ โดนแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นติดธุระนะคะ แฟนเพิ่นบ่สบาย เพิ่นก็เลยหยุดให้นะคะ เพิ่นเพิ่งส่งมาให้เมื่อวานนี้เนาะ เพราะว่ามี FC ขอมา FC ว่าแม่นของผู้ใดทายเบิ่งเด้อค่ะเนาะ เนาะ ที่ว่า FC ขอมานั่นนะ ก็คือของเซียนศรีสะเกษนั่นเองเนาะ เพิ่นขอเปลี่ยนชื่อเป็นคนพารวยนะคะ FC จ๋าเนาะ มื้อนี้ให้เพิ่นพาเฮารวยแน่นะนะคะ มื้อใหม่ มื้อแรก เปิดตัวมื้อแรกนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ 11 เมษายน 2568 วันนี้เนาะ อ่ะ มาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ด้วยเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา เลขหกตัวออก 335795 ห้าตัว 35795 สี่ตัว 5795 สามตัวบน 795 สองตัวบน 95 และสองตัวล่างนั่นก็คือ 57 นั่นเองนะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลงานงวดวันที่ 9 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือของแอดอ้อยพารวยนะคะ FC เลขวิ่งรูดมาที่ 9 บนตัวรองนะคะ ส่วนชุดวินได้ ถ้าผู้ใดจับชุดวินเล่นก็จะได้สามตัวบนนะคะ FC เนาะ ก็คือ 795 นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวจับคู่ชุดสองตัวแตกบนแตกล่างนะคะ ก็คือนี่ค่ะ 75 เลขออก 57 ล่าง แล้วก็ 95 เลขออก 59 95 ตรงๆ เนาะค่ะ FC เว้าผิดค่ะ บนเข้าตรงๆ ล่างออกตัวกลับนะคะ นี่ค่ะ เรียงกันลงมาเลยเนาะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเข้าที่ 9 ตัวรอง จับคู่บ่เข้านะคะ เลขออกตัวเก่าเนาะ บ่มีผู้ใดจับให้แล้วเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ก็ให้ 9 เด่น 9 9 มา แต่ว่าจับคู่ให้ 94 เลขออก 95 บนนั่นเองนะคะ เซียนอุดรวิ่งรูด 1 กับ 5 มาที่ 5 บนล่างนะคะ 5 มาบนมาล่าง จับคู่เข้าที่ 57 ล่างตรงๆ นะคะ ของเซียนอุดรเข้าเนาะงวดที่แล้ว ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูด 7 กับ 8 มาที่ 7 ล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ เฮาได้ผลงานวันที่ 9 ที่ผ่านมาของห้าสำนักเนาะ มาเปิดตัววันแรกวันนี้นะคะ ของคนพารวยนะคะ สำหรับลาวพัฒนาคนพารวยให้มาวันนี้ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 กับ 4 นะคะ เพิ่นว่าวันนี้ถ้าผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูด ให้รูด 3 ตัวเดียวนะคะ เพิ่นบอกแม่เพ็ญนะคะ FC แสดงว่าเพิ่นเน้นที่ 3 ให้เนาะ นี่ค่ะ จับคู่ 63 53 43 แล้วก็ 48 47 46 และ 03 เนาะ กันเบิ้ล 33 44 ชุด 3 ตัวบน 753 853 653 ก็แสดงว่าเน้นที่ 53 นะคะ FC เนาะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอเอาของคนพารวยนะคะ วันนี้เปิดตัวเป็นวันแรก วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 กับ 4 จับคู่ 63 53 43 48 47 46 และ 03 กันเบิ้ล 33 กับ 44 ชุด 3 ตัวบน 753 853 แล้วก็ 653 นั่นเองนะคะ มารอแคปหน้าจอพร้อมของแอดอ้อยพารวยดีกว่าเนาะ มาเบิ่งของแอดอ้อยพารวยวันนี้ นี่ ยังบ่ได้เน้นให้ตัวนี่ นี่นะคะ FC ของแอดอ้อยพารวยก็จะเน้นไปที่ 7 นะคะ วิ่งรูด นี่ค่ะ วิ่งรูดเน้นไปที่ 7 นะคะ ชุดวินก็จะมี 6 2 4 7 3 5 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 27 23 25 47 43 45 67 63 และ 65 เน้นให้ที่ 27 47 67 แล้วก็ 25 45 นะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 627 แล้วก็ 645 625 แล้วก็ 273 นะคะ ของแอดอ้อยพารวยวันนี้เนาะ ลาวพัฒนา ส่วนงวดวันที่ 9 ที่ผ่านมาของแอดอ้อยวิ่งรูดเข้าตัวรอง ส่วนตัวจับคู่เด้งบนล่าง ชุดวินแตก 3 ตัวบนนะคะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่น 7 รอง 2 ชุดวินมี 6 2 4 7 3 5 จับคู่ 27 23 25 47 43 45 67 63 65 เน้นที่ 27 47 67 25 45 ชุด 3 ตัวบนมี 627 645 625 และ 273 นั่นเองค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาของแอดอ้อยพารวยและคนพารวยนะคะ วันนี้เปิดตัวเป็นงวดแรกนะคะ ของคนพารวย ขอพา FC ทั้งช่องรวยเนี่ยนะนะคะ ถ้าผู้ใดวิ่งรูดสายวิ่งสายรูดให้วิ่งรูด 3 ไปเลยนะคะ เพิ่นว่าเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะเน้นตัวนี้นะคะ FC เห็นเพิ่นขีดใต้เส้นใต้อยู่เนาะ นี่แล้วก็ตัวนี้ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ ของสองสำนักคนพารวยและแอดอ้อยพารวย เดี๋ยวไปต่อของสี่เซียนกันเลย มาค่ะ มาต่อของเซียนอุดร วันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างมา ลาวคักๆ 9 เด่น 9 รอง 8 นะคะ จับคู่ให้มี 91 81 93 83 เน้นวงกลมที่ 91 ยามใดเนาะสิออก 91 นี่คือเน้นดีแท้นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 193 เม็ดเดียวนะคะ เน้น 91 พัดเป็นเน้น 193 เม็ดเดียวนะคะ FC เนาะ ของเซียนอุดรอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ FC ค่ะ ผู้ใดเลขสามตัวบ่มีในชุดสองตัวก็ตัดเล่นกันแน่เด้อเนาะค่ะ เดี๋ยวว่าแม่เพ็ญบ่บอกอีกเนาะ อ่ะ ออกมาก็จะเสียดาย โอ้ย บ่ได้ตัดเล่นจะว่าไหมเนาะ ส่วนงวดวันที่ 9 ที่ผ่านมาของเซียนอุดรเข้าที่ 57 ล่างตรงๆ นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ งวดนี้เซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 9 รอง 8 จับคู่ 91 81 93 83 เน้นที่ 91 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบนให้มา 193 เม็ดเดียวนะคะ ไปต่อนะคะ FC เซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 5 รอง 6 กะจับคู่มี 51 57 61 67 ชุด 3 ตัวบน 6 5 7 เม็ดเดียว สองตัวเน้นวงกลมที่ 57 เม็ดเดียวนะคะ เซียนโคราชวันนี้ค่ะ ส่วนวันที่ 9 ที่ผ่านมาเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 8 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 7 ล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่น 5 รอง 6 จับคู่ 51 61 57 67 เน้นวงกลมที่ 57 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบน 6 5 7 เม็ดเดียวนะคะ FC อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรและก็เซียนโคราชกันก่อนเด้อจ้ะ ทำคลิปแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวสายๆ จะได้ออกไปซอยงานแม่เบิ่งซอยเพิ่นเนาะ รับแขกรับหยัง เวลาเพิ่นมาทำบุญ ร่วมทำบุญนำ ก็จะได้หาข้าวหาน้ำให้แขกเพิ่นกินนะคะ FC เนาะ อ่ะ เร่งๆ ด่วนๆ นะคะ ไปต่อเด้อค่ะ มื้อนี้สะพัดมีหลายแนวทางให้ลงซ้ำเนาะ ของคนพารวยก็จะมีรัฐบาลไทยมาฝากด้วยนะคะ ของเซียนศรีสะเกษหรือว่าคนพารวยนะคะ อ่ะ เฮามาต่อของพี่พหัสนะคะ ลาววันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 เด่นที่ 3 รอง 9 นะคะ จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 31 38 30 แล้วก็ชุดรอง 91 98 และ 90 นะคะ ของพี่พหัสวันนี้เด่น 3 รอง 9 นะคะ งวดที่แล้วเด่น 1 รอง 9 มาตัวรอง 9 งวดนี้เด่น 3 รอง 9 นะคะ จับคู่ชุด งวดที่แล้วบ่เข้า งวดนี้ชุดเน้นจับคู่มี 31 38 30 91 ชุดรองเนาะ ชุดรอง 91 98 และ 90 นั่นเองค่ะ อ่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่นะคะ สำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 รอง 9 จับคู่ 17 19 97 98 เน้นที่ 19 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 719 เม็ดเดียวนะคะ FC ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ส่วนงวดวันที่ 9 ที่ผ่านมาวิ่งรูดมาตัวเด่นนะคะ มาที่ 9 บน แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ งวดนี้เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 1 รอง 9 จับคู่ให้มี 17 19 97 98 เน้นที่ 19 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบน 719 เม็ดเดียวเด้อค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางลาวคักๆ ของหกสำนักนะคะ มีของพี่พหัส เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร แอดอ้อยพารวย แล้วก็เปิดตัวงวดแรกของคนพารวยให้กับ FC ทางช่องนะคะ วันนี้ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ วันนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันยกช่องนะคะ วันนี้เป็นวันดีของแม่เพ็ญและ FC ทางช่องเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะคะ ขอให้บุญกุศลที่ได้ร่วมทำกันมาเนาะ หนุนนำให้ FC ทางช่องดวงเปิด การงานเปิด โชคลาภเปิด เปิดรับเอาแต่สิ่งดีๆ เนาะค่ะ FC เด้อจ้ะ ผู้ใดจะไปเล่นไปเที่ยวทางใดก็ขอให้โชคดีนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ระมัดระวังกันแน่นะคะ ไปเล่นไปเที่ยวทางใดค่ะ ช่วงหน้าช่วงสงกรานต์นะคะ แม่เพ็ญผู้ใดที่ได้กลับบ้านกลับเฮือนไปหาพ่อหาแม่เนาะ สมบัติสมมาพ่อแม่ แม่เพ็ญก็ขอสาธุนำเด้อนะคะ แม่เพ็ญก็บ่ได้กลับเนาะ เพราะว่าเพิ่งกลับบ้านมาหว่างหนึ่งหั้นเอง แม่เพ็ญก็ได้ฝากน้ำใจไปสมมาพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องแล้วเนาะค่ะ FC ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ